สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นยังไงจ้าสำบายดีกันสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้แมวกับสิพาพี่ๆน้องๆมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ แต่ว่าอันใส่ เห็ดหูหนูขาวนำค่ะพี่น้อง นี่ อันใดแซ่บกะคนลงไปนะคะบ่ยึดติด เนื้อแมวบ่ใส่หลายนะคะ บ่ค่อยอยากกินเนื้อปานใดอยากกิน เส้นนัวๆนะคะใส่วุ้นเส้นนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็เลยอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวนะ ฮ้อนๆค่ะ เดี๋ยวปรุงก่อน เดี๋ยวปรุงจักหน่อยก่อน นัวละค่ะ แต่ว่าเห็น อันนี้เป็น กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวแม่ย่า <laughs> กระเทียมเจียวแม่ย่าเจียวให้ ใกล้สิเบิดแล้ว สิบอกเลาเจียวให้ใหม่ ผู้เฒ่าบ่มีงาน ว่างๆเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้ อันนี้น้ำส้มสายชู ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อย มื้อนี้อยากเข้าห้องน้ำ ก็เลย สิจัดเปรี้ยวๆจักหน่อย พริกขั่วนะคะ พริกขั่วเอามาแต่ประเทศไทยจ้า เอาออเดิร์ฟไปก่อน ช้อนหนึ่ง ใส่หยังล่ะ ลืม น้ำปลา น้ำตาลขาดไม่ได้ ถ้าขาดความหวาน ไม่ได้นะคะ ชีวิตนี้ ขอสองช้อนก่อน ถ้าบ่นัว จั่งเติม อันนี้นิดนึงเพื่อความหอม ทุดๆๆนี่ โคบไป นี่พริกไทยจ้ะ โอ้ย หอมหอมหอม ซิมเบิ่งบัดนี้ ถึงบ่ ไก่โพดบ่พี่น้อง อืม หยับมาก่อน มากินนำกัน คิดอยากกิน มื้อนี้ลูกไปโรงเรียนเบิดซุคนนะคะพี่น้อง เหลือแต่คุณแม่ คุณแม่กะ จัดส่งลูกเรียบร้อยแล้ว คุณแม่ขอ กินก๋วยเตี๋ยวก่อน น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวต้มไว้ตั้งแต่มื้อคืนแล้วค่ะพี่น้อง เป็นเนื้อซี่โครงนะคะ บ่ทันได้ เฮ็ดให้ลูกกินแม่ซิมก่อน น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวข้นๆ คุณแม่ถนัดซ้าย มากินนำกันค่ะพี่น้อง สิเว้าเรื่องที่ทำงานให้ฟัง อืมเนาะ มื้อนี้จะเล่าเรื่องที่ทำงานให้ฟัง โอ้ยคุณแม่เป็นบ่ส่วงบ่ทันได้กินกาแฟอยู่ เป็นเว้าติดๆขัดๆจั่งใดบุ โอ้ย นี่เดี๋ยวสิให้หมู่เจ้าเบิ่ง ซิมก่อน อืม โอเคแล้ว ที่ทำงาน เป็นหยังจั่งอยากเว้าให้ฟังว่าติ ช่วงนี้เจ้าเจ้านายเพิ่นไปอั่นเที่ยวเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ ปกติวันจันทร์นี่สิเฮ็ดงานล่วงเวลาครึ่งชั่วโมง หรือถ้างานบ่แล้ววันศุกร์ก็จั่งสิล่วงเวลาครึ่งชั่วโมงซี้นะคะพี่น้องบัดนี้ อ่า มันมีการเข้ามาตรวจนะคอน control คนทำงานนะคะ เขาสิบ่ให้เฮ็ดงานล่วงเวลานะคะพี่น้องจากแมวเข้าอ่าหกโมงเช้าเนาะแมวก็สิ อ่า พักทุกอ่าสองชั่วโมง พักสิบนาทีเนาะ เข้า หกโมงเช้า ก็สิพักอ่า ประมาณเก้าโมงครึ่งนะ แล้วก็พักอีกเที่ยหนึ่งก็เที่ยง แล้วก็บ่ายสองครึ่งแล้วก็เลิกงานบ่ายสามครึ่งนะคะพี่น้องก็สิเป็นแบบนี้ แต่ทุกครั้งที่ทุกวันจันทร์นะคะก็มะเขือเทศมันหลายก็ต้องตัดเพิ่มครึ่งอีกครึ่งชั่วโมงนะคะพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า อ่า บ่ให้ตัดเรื่องล่วงเวลานะคะมื้อใดก็แล้วแต่บ่ให้ตัดล่วงเวลาเพราะย้าน control เขามันสิมีปัญหานะพี่น้อง เป็นหยังจั่งว่าย้าน เพราะว่าอยู่นี่ถ้าเราจดกระดาษอ่า เฮ็ดงานหกโมงถึงบ่ายสามครึ่งก็ต้องเลิกตามนั้นนะพี่น้องบ่จั่งซั้นสิมีปัญหาทางด้านกฎหมายก็คือ อ่าเฮาน่ะก็สิบ่ผิดปานใดดอกก็สิผิดตรงนายจ้างนะคะพี่น้องนายจ้างก็สิมีปัญหาเผลอๆเขาก็สิสั่งปิดบริษัทได้เลยนะพี่น้องก็คือมื้อใดที่อากาศร้อนถ้าเขายังฝืนให้พนักงานทำงานจั่งซี้ หรือบ่มีน้ำดื่มให้พนักงานจั่งซี้เขาก็สิสั่งปิด บ่มีการเตือนนะคะพี่น้องคือเขาคำนึงถึงสุขภาพของ อ่าประชาชนนะคะพี่น้องหรือคนทำงานนะคะพี่น้องมาบ่เว้าหยังหลายกินค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันสิอืดก่อน ก็สิมี เนื้อ บ่เน้นปานใดค่ะมื้อนี้เป็น ไอ้ไปถอนฟันกรามมาแล้ว พักหลังรู้สึกว่าฟันมันห่างนะคะพี่น้องก็เลยบ่ค่อยอยากเน้นเนื้อค่ะกินก็คือเปื่อยเลยจั่งซี้นะคะพี่น้อง เขา อ่า บักพริกขั่วก็แดงแจ๋เลยค่ะพี่น้อง แซ่บ จักสิเอาข้างใดเพราะว่าเป็นคนถนัดซ้าย อืม ต้มเห็ดหูหนูใส่น้ำค่ะพี่น้อง อืม ครับ ชิมเนื้อดูสิ ที่จริงแล้วบ่ค่อยอยากกินเนื้อดอกเพราะว่าฟัน ห่างช่วงนี้บ่ค่อยอยากเน้นเนื้อปานใดแต่ก็ต้องกินเพื่อ อ่าอยากเพิ่มน้ำหนักเจ้าของค่ะพี่น้อง อืม เปื่อยอยู่ แต่ก็สิบ่เน้นกินปานใด ก็สิเคี่ย <laughs> อืมพู้น มาซอยนำกัน อืม ใส่ผักกาดขาวอ่ะ เด้งๆ ติดแก้มแล้วหนึ่ง อืม แม่เป็นคนที่ กินเส้นได้ เกือบทุกคาบ อืม ครับ อันนี้อร่อยมากเลย เอาใส่ก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวยามใดขี้มูกไหลโลด <laughs> อืม ค่อยอยากกินพี่น้อง นึกว่ามันสิเปื่อยกว่านี้ อืม อร่อย เด็กน้อยฝรั่งนะพี่น้อง เขาดูทางเอาเงินนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาน่ะ มีครอบครัวเนาะ เด็กน้อยอยู่ที่ทำงานน่ะ เขาบ่มีลูกนะคะพี่น้อง บัดนี้เวลางานบ่แล้วบ่จบจั่งซี้ เจ้านายเพิ่นก็ให้เข้าไปเฮ็ดวันในวันที่เฮาบ่ได้เข้านะพี่น้อง เขาดูทางเอาเงินนะเขาบ่มีลูกมีเต้าบ่มีภาระเนาะพี่น้อง เขาก็สนุกเฮ็ดนะคะแทบสิบ่มีวันหยุด แต่เขาก็ได้เงิน น่าจะเป็นเงินเงินมืดเงินดำนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาน่ะเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเฮามีลูกมีเต้า ถ้าเฮ็ดได้นะพี่น้องโอ้ยดูทางเอาเงินนะแต่ว่าก็บ่ฮู้คือกันว่า เขาเสียภาษีแบบใดนะพี่น้อง แต่ว่าคิดว่าพวกกันคนยุโรปนำกันที่ประเทศอ่ะแถวโรมาเนีย แถวอันเทียเพื่อนที่ทำงานที่นำกันน่ะเขาสนุกเอาเงินค่ะพี่น้อง เขาเฮ็ดงานเก็บมะเขือเทศนะ เขาก็สิมีรถเบนซ์รถอ่า บี เอ็ม เออ รถมินิคูเปอร์พู้นเด้บ่แม่นธรรมดาเด้เก็บมะเขือเทศอยู่นี่ขี่รถเบนซ์มาเฮ็ดงานพู้นเด้แต่ว่ามี มีแต่แมวผู้เดียวนะพี่น้องที่ขี่จักรยาน อืมเพราะเป็นหยังแมวอยู่ใกล้กว่าหมู่นะพี่น้องถ้าถ้าแมวสิซื้อรถคือเขาเจ้าเนาะมันก็โดยใช้เหตุ มันก็เป็นการสิ้นเปลืองเพิ่มภาระให้กับครอบครัวของเนาะคือซื้อมันก็ซื้อได้อยู่ค่ะพี่น้องรถอยู่เมืองนอกน่ะมันบ่ค่อยแพงดอก แต่ว่าอ่าภาษีการสมมุติว่า อ่ารถธรรมดานะคะพี่น้อง ถ้าเราไปเข้าศูนย์อื่น แยกแยกย่อยที่มันบ่แม่นอั่น ไอ้ไอ้อ่าสาศูนย์ของมันรึอิหยังยี่ห้อรถของเราน่ะก็สิบ่เท่าใดเสียเทื่อละไปไอ้เช็กสภาพรถเทื่อละสามร้อยสี่ร้อยจั่งซี้ถ้าสมมุติว่าเป็นเข้าศูนย์ของมันจริงๆเลยก็สิประมาณสี่ร้อยห้าร้อยจั่งรถเบนซ์หรือรถไอ้ไอ้ บี เอ็ม ดับเบิลยู จั่งซี้นะคะพี่น้องก็ประมาณสี่ห้าร้อยห้าร้อยนะคะพี่น้อง แต่การต่อละต่อละปีเพื่อเช็กสภาพรถยนต์นะพี่น้อง แต่ว่าเด็กน้อยอยู่ที่ทำงานเขาซื้อรถรถอ่าอ่ารถแพงบัดนี้เขาก็หาเงินได้เขาเลยซื้อได้ค่ะพี่น้องนี่ล่ะ มันก็เลยเป็นข้อแตกต่าง <laughs> ระหว่างคนมีลูกกับคนบ่มีลูกนะ คนบ่มีลูกก็ก็มีโอกาสได้หาเงิน แต่สำหรับเรามาแบบครอบครัวจั่งซี้เราก็โอกาสที่สิหาเงินอ่า อ่าแยกย่อยจากไอ้การเราจดไอ้ที่ทำกับที่ทำงานเนาะที่ทำงานเนาะมันก็เขาก็สิมีโอกาสกว่าเราของเราเนี่ย ถึงเวลาเลิกก็ต้องฟ้าวกลับฟ้าวฟ้าวมาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะมันเป็นข้อแตกต่างกัน ระหว่างอ่าคนมีลูกกับคนบ่มีลูก คนบ่มีลูกเอาสมมุติว่ามีเงินมีงานพิเศษเข้ามาจั่งซี้เขาก็อยากอยากเฮ็ดได้ของเราน่ะอยากเฮ็ดปานใดเราก็เฮ็ดบ่ได้ต้องฟ้าวกลับมารับลูกโรงเรียนเนาะค่ะโอเคสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวนำกันค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ